อีธานนักวิทยาศาสตร์พ่อไม้มีลูกสาววัย10 ขวบเพียงคนเดียวคือคาร่าด้วยความที่คาร่าเสียแม่ไปตั้งแต่เด็กเธอจึงไม่ค่อยร่าเริงผิดกับเด็กคนอื่นแม้จะยุ่งกับงานทดลองในแลบอยู่บ่อยครั้งแต่อีธานก็ยังทำหน้าที่ของพ่อได้เป็นอย่างดีและไม่ลืมที่จะจัดงานวันเกิดเล็กๆให้คาร่าทุกปีเพื่อทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปของเธอ
Happy Birthday นะ คาร่าคนสวยของพ่อ ชอบของขวัญไหมลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ ชอบมากเลยค่ะ มันน่ารักมากไฮว่าไงเจ้าตัวเล็ก
ดูท่าทางแล้วมันน่าจะชอบลูกนะ เจ้าของร้านบอกว่ามันชื่อบาโทโลมิวน่ะ
หนูไม่ชอบชื่อนั้นนะคะ ยาวไปเรียกยาก ชื่อเบ็ตตี้ดีกว่านะ เธอชอบไหมจ๊ะ
เมื่อได้เบ็ตตี้เป็นของขวัญครบรอบ10 ขวบจากพ่อคาร่าก็ผูกพันกับเจ้าเบ็ตตี้มากและดูเหมือนว่าเจ้าเบ็ตตี้เองก็สัมผัสได้ถึงความรักที่คาร่ามีให้มันจึงไว้ใจเธอรวมถึงตัวของอีธานพ่อของเธอที่ซื้อมันมาให้กับคาร่าด้วย
เบ็ตตี้ วันนี้ฉันต้องไปทัศนศึกษาแหละ ไว้กลับมาจะเล่าให้ฟังนะ ว่าได้ไปไหนมาบ้าง
คาร่า ไปได้แล้วลูก เดี๋ยวขึ้นรถไปโรงเรียนไม่ทันนะ
งั้นฉันไปก่อนนะเบ็ตตี้ แล้วเจอกันตอนเย็นนะจ๊ะ
แม้เจ้าเบ็ตตี้จะไม่เข้าใจความหมายของคำว่าทัศนศึกษานั้นเป็นอย่างไรและมันก็รอคอยนายของมันที่จะกลับมาเล่าให้ฟังตอนเย็นด้วยใจจดใจจ่อแต่รอจนค่ำๆเบ็ตตี้ก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงาของคาร่าหากแต่มันได้แต่มองร่างของอีธานที่กลับบ้านเร็วกว่าทุกวันท่าทางของอีธานไม่สู้ดีเท่าไหร่นะเมื่อได้รับโทรศัพท์ที่ติดต่อมาจากโรงพยาบาล
อะไรนะครับ รถบัสคว่ำทั้งคัน ไม่มีใครรอดเลยเหรอ คาร่า คาร่าลูกสาวพ่อ
กรงของเบ็ตตี้ที่เดิมอยู่ในห้องรับแขกของบ้านถูกย้ายมายังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งไม่คุ้นตาเท่าไหร่นักรอบตัวเต็มไปด้วยขวดน้ำยาสารเคมีหลายสีและมันก็เห็นอีธานที่เสียใจกับการสูญเสียเอาแต่ทำการทดลองน้ำยาเคมีทั้งวันทั้งคืนหนำซ้ำยังจับสัตว์ต่างๆในแลบมาทดลองจนกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องแถมยังมีอารมณ์โมโหร้ายผิดกับตอนที่มีคาร่าอยู่ด้วย
ไม่ได้ ไม่ใช่โถ่ไว้ยทำไมไม่ได้สักทีวะ
จนกระทั่งวันหนึ่งฟลอยด์ลูกน้องของเขาก็ได้นำสารเคมีบางอย่างมาให้อีธานทดลองซึ่งเป็นสารเคมีที่หายากและถ้าหากนำมาทดลองสำเร็จอีกขั้นมันก็จะเป็นการค้นพบครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ตามที่อีธานได้วางแผนมาตลอดหลายสิบปี
สารเคมีตัวนี้มี DNA ของตัวการ์ตูนแคทที่ผมส่งคนไปเก็บตัวทดลองมาได้ดร.อีธานจะลองดูไหมล่ะครับ ดีไปเอามาเลยการทดลองในครั้งนี้จะได้สมบูรณ์แบบสักที <laughs> ฟลอยไปเอาสัตว์ที่อยู่ในแลบมาให้ฉันซะ แต่กระต่ายตัวสุดท้ายที่ด็อกเตอร์ทดลองไปเพิ่งจะตายไปเองนะครับเดี๋ยวผมให้คนไปจับกระรอกข้างทางมาให้ด็อกเตอร์เพิ่มกันแล้วกัน ไม่ต้องหรอกฉันว่าฉันได้ตัวทดลองที่ยอดเยี่ยมแล้วล่ะ ออกมาเบตตี้ นั่นแหละออกมาดูโลกนอกกรงของแกบ้าง
เบ็ตตี้ที่นอนอยู่ในกรงได้แต่งุนงงเมื่อมันถูกอีธานเปิดกรงและจับตัวมันออกมานอนบนโต๊ะทดลองที่พอร่างของมันนอนลงก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกแต่มันก็ไม่ได้ขยับตัวหนีไปไหนเพราะมันคิดว่าอีธานคงพามันออกมาเปิดหูเปิดตาโลกรอบด้านนอกเหนือจากในกรงเท่านั้น โดยไม่รู้ตัวเลยว่าชีวิตของมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล
ทนหน่อยนะเบตตี้แต่แกจะไม่ทรมานนานหรอก
ทันใดนั้นเองร่างกายเล็กบอบบางของลูลิงเบ็ตตี้ที่ได้รับสารเคมีอันตรายเข้าไปก็เริ่มต่อต้านฤทธิ์ยาตัวนั้นจนทำให้เบ็ตตี้ได้แต่นอนทุรนทุรายอย่างทรมานน้ำลายฟูมปากราวกับถูกกรอกยาเบื่อเข้าไป ร่างกายของเบ็ตตี้ที่เคยมีขนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นสีดำสนิททั้งตัวตามแขนขาของมันค่อยๆยืดยาวจนในที่สุดร่างกายของเบ็ตตี้ก็เปลี่ยนสภาพสีดำสนิททั้งตัว หน้าตาของเบ็ตตี้ในตอนนี้เหมือนกับการ์ตูนหนูที่พบเห็นได้ตามการ์ตูนเด็กตามโทรทัศน์หากแต่มันกลับไม่แสดงความเกรี้ยวกราดออกมาให้เห็นตรงกันข้ามดวงตาของมันเศร้าสร้อยและหวาดระแวงอีธานที่ทำร้ายมัน
เฮ้ยสัตว์ประหลาดเรียกยามและโทรแจ้งตำรวจด่วน
เบ็ตตี้ที่กลายร่างเป็นการ์ตูนเมาส์โดยสมบูรณ์ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวประกอบกับโกรธในสิ่งที่อีธานได้ทำกับมัน การ์ตูนเมาส์จึงได้พลั้งมือฆ่าอีธานตายคาห้องแลบและเผลอทำร้ายบุคลากรเจ้าหน้าที่และยามในห้องแลบจนต่างบาดเจ็บ เมื่อไม่มีใครควบคุมมันได้การ์ตูนเมาส์ก็ได้หลบหนีออกไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงยังที่นี่ การ์ตูนเมาส์ได้ออกมาจากแลบมาซ่อนตัวจากผู้คนอยู่ในป่าด้วยความหวาดกลัว เมื่อมันเห็นกล่องลังขนาดยาวพอที่จะให้มันเข้าไปนอนได้การ์ตูนเมาส์จึงเข้าไปซุกตัวนอนอย่างที่ชอบทำเป็นประจำเพราะคิดว่ากล่องลังนั้นคือกรงบ้านของมันพลางคิดถึงคาร่านายหญิงผู้แสนดีของมัน และสุดแสนจะเสียใจที่อีธานคนที่มันไว้ใจมาตลอดกลับเป็นคนทำให้มันต้องเจ็บปวดทรมานแทบเจียนตาย
เจ้าตัวเล็กหิวหรือยัง ฉันไปโรงเรียนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะ
คลาร่า เธออยู่ไหน
ด้วยความที่การ์ตูนเมาส์ยังคิดว่าคาร่ายังมีชีวิตอยู่มันจึงตัดสินใจเข้าไปตามหาคาร่าในเมืองอีกครั้งแต่เพราะเบ็ตตี้ที่เพิ่งเคยออกจากกรงเป็นครั้งแรกมันไม่รู้ว่าควรจะไปตามหาคาร่าที่ไหนจนกระทั่งไปหลงอยู่ที่บ้านร้างแห่งหนึ่งมันคิดว่าคาร่าจะอยู่ในบ้านหลังนั้นจึงเข้าไปหาพร้อมกับตะโกนเรียกไปด้วย
คลาร่า คลาร่า เธออยู่ไหนนะ ฉันคิดถึงเธอนะคลาร่า
แต่ทันใดนั้นเองก็มีเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างจับจ้องร่างของการ์ตูนเมาส์อย่างหิวกระหาย การ์ตูนเมาส์รู้จักกลิ่นนี้ดีมันคือกลิ่นศัตรูคู่อาฆาตของหนูซึ่งจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากแมว แถมเจ้าของเงาสูงใหญ่สีดำที่มีคมเขี้ยวคุ้งไปด้วยเลือดสีแดงจากการกินเหยื่อมาหมาดๆทำให้การ์ตูนเมาส์ยิ่งหวาดกลัวจึงขยับหนีไปไหนไม่ได้
นายเป็นใครกันนะ ฉันมาตามหานายหญิงชื่อคลาร่า นายรู้จักบ้างไหม
ไม่รู้จัก ข้ารู้จักแต่ความเศร้า ความผิดหวัง ความทรมาน และความหิว <laughs>
แม้จะเป็นสัตว์ประหลาดทว่าสัญชาตญาณของความเป็นแมวกับหนูทำให้การ์ตูนแคทไล่ล่าเหยื่อใหม่ของมันที่เป็นหนูด้วยความสะใจ หลังจากการ์ตูนแคทวิ่งไล่การ์ตูนเมาส์อยู่นานมันก็ทำร้ายเหยื่อที่อ่อนแอกว่าอย่างอีกฝ่าย
ขอร้องล่ะ อย่าทำร้ายฉันเลย ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันยอมทำให้ทุกอย่างเลย
แกแน่ใจเหรอ ว่าทำได้ทุกอย่าง
จริงๆ ฉันไม่โกหกหรอก
ก็ได้ แต่ถ้าหากว่าแกคิดจะตุกติกแล้วก็ ฉันไม่เอาแกไว้แน่
หนูมีแมวเป็นศัตรูที่เหนือกว่าอย่างไรแมวก็ย่อมมีสุนัขคู่ปรับตลอดกาลเป็นศัตรูเหมือนกัน การ์ตูนแคทจึงได้ออกคำสั่งบังคับให้การ์ตูนเมาส์ไปสู้กับการ์ตูนด็อกที่กำลังจะกินเหยื่อมนุษย์ที่หลงเข้ามา แม้การ์ตูนเมาส์จะไม่อยากทำแต่ก็ฝ่าฝืนคำสั่งของการ์ตูนแคทไม่ได้ไม่อย่างนั้นตัวของมันเองก็ต้องตายเหมือนกัน
นี่แกเป็นใคร อย่ามายุ่งกับข้า
ขอโทษ ฉันไม่ได้อยากสู้กับนาย ฉันถูกบังคับ
แกจะเป็นใครข้าไม่สน ถ้าเข้ามาในถิ่นข้าแล้วอย่าหวังเลยว่าจะได้ออกไปง่ายๆ
แน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนี้การ์ตูนด็อกได้เปรียบการ์ตูนเมาส์ตรงที่มันผ่านการฆ่าเหยื่อสุดหฤโหดมาหลายครั้งร่างของการ์ตูนเมาส์ในตอนนี้อยู่ในสภาพยับเยินใบหูใหญ่ของมันการ์ตูนด็อกกัดจมเขี้ยวจนแหว่ง ความอ่อนล้าจากที่การ์ตูนเมาส์ถูกการ์ตูนแคททำร้ายมาก่อนหน้าทำให้การ์ตูนเมาส์แทบจะหมดสติเพราะบาดเจ็บหนัก ขณะที่การ์ตูนเมาส์กำลังจะถูกการ์ตูนด็อกทำร้ายด้วยการฉีกกระชากส่วนต่างๆของร่างกายมันนั่นเองสัญชาตญาณในการต่อสู้และเอาตัวรอดก็ทำให้การ์ตูนเมาส์เผยร่างที่แท้จริงอีกร่างออกมา อีกร่างหนึ่งของการ์ตูนเมาส์มีทั้งเขี้ยวแหลมไว้สำหรับกัดต่อสู้คล้ายการ์ตูนแคท ส่วนแขนที่ยืดยาวออกมาจากด้านหลังก็บีบรัดร่างการ์ตูนด็อกก่อนที่จะโยนร่างของมันไปอีกทาง การต่อสู้ครั้งนี้การ์ตูนเมาส์จึงกลายเป็นฝ่ายพลิกชนะขึ้นมาแทน
อย่า อย่าข้ายอมแล้ว ปล่อยข้าไปเถอะ
ไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย แต่พวกนายบังคับให้ฉันต้องทำ
ทันทีที่การ์ตูนเมาส์เอาชนะการต่อสู้การ์ตูนด็อกมาได้ความรู้สึกของมันก็บอกว่ามันไม่ได้อ่อนแออย่างที่มันเคยเป็นในตอนแรกมันมีพละกำลังมหาศาลที่สัมผัสได้จากการต่อสู้ที่เพิ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว การ์ตูนเมาส์จึงหันมาเป็นฝ่ายต่อสู้ตอบโต้การ์ตูนแคทเป็นการป้องกันตัวเองก่อนที่จะวิ่งหนีไปจากที่นี่ให้ไกล โดยมีสายตาของการ์ตูนแคทมองตามด้วยความมาดร้าย
อ้าว อยากจะหนีก็หนีไป แต่แกจำไว้นะ ว่าแกน่ะเป็นแค่หนู แกไม่มีวันจะหนีไปได้ตลอดหรอก สักวันหนึ่งแกก็จะต้องกลับมาเจอข้า <laughs>
แม้ว่าตัวตนการมีอยู่ของการ์ตูนเมาส์จะไม่ได้มีนิสัยอยากจะทำลายใครหรืออยากกินเลือดเนื้อของมนุษย์เหมือนกับการ์ตูนแคทหรือการ์ตูนด็อก ทั้งยังออกจะรักสันโดษแต่ในเมื่อเวลาที่มันหิวมันก็จำเป็นที่จะต้องเผยร่างที่แท้จริงเพื่อจับมนุษย์กินอยู่ดี แต่ส่วนใหญ่มันจะเลือกกินมนุษย์ที่มักจะทำร้ายสัตว์ป่าด้วยกันมากกว่า เพราะในเมื่อมนุษย์คือสิ่งที่มักรังแกสัตว์ที่ไร้ทางสู้อย่างมันสิ่งที่มันจะตอบโต้ก็คือการกัดกินเลือดของมนุษย์ให้จมเขี้ยวเช่นกัน